ผอ.นาโปลีครับได้แจ้งเหตุผลดีลการ์นาโชเนี่ยไม่สำเร็จเพราะว่ามีการเรียกค่าเหนื่อยสูงนะครับ ฉะนั้นของโจวานนี่มันน่าครับผอ.กีฬาของนาโปลีครับเปิดเผยว่าการเซ็นสัญญากับอเลฮันโดร การ์นาโชปีกดาวรุ่งของแมนยูนั้น มันไม่เกิดขึ้นครับเนื่องจากนักเตะเรียกค่าเหนื่อยสูงเกินไปนะครับเกินเพดานเขา ปีกชาวอาร์เจนตินอย่างการ์นาโชกลายเป็นที่สนใจจากหลายสโมสรในยุโรปไม่ว่าจะเป็นนาโปลีเชลซีแล้วก็ท็อตแนมฮอตสเปอร์ จากที่มีรายงานว่าแมนยูไม่ปิดโอกาสที่จะปล่อยนักเตะหากได้ข้อเสนอที่ดีพอและก็เหมาะสม นาโปลีนะครับอยากให้การ์นาโชมาทดแทนควิชาควารัสเคเรียที่กับที่ย้ายออกจากทีมเนี่ย แต่พวกเขาเนี่ยหาข้อตกลงกับทางนักเตะในเรื่องค่าเหนื่อยไม่เจอนะครับก็คือคุยเรื่องค่าเหนื่อยกับการ์นาโชไม่ลงตัว การ์นาโชครับก็ไม่ใช่เป้าหมายเดียวของพวกเขาครับเพราะยังมีคาริมอเดยามีแล้วก็อลองแซงมัสซิแมงที่ตกเป็นข่าวด้วยครับ ก่อนจะลงเอยด้วยการเซ็นสัญญาโนอาโอคาฟอร์ครับไปร่วมทีมด้วยสัญญายืมตัวจากเอซีมิลานพ่วงออปชั่นซื้อขาด ฉะนั้นของมาน่าบอกว่า มีนักเตะคนอื่นอีกที่ชื่อไม่ได้ปรากฏบนสื่อเราพยายามเดินหน้าคว้าตัวการ์นาโชตั้งแต่ก่อน ควารัสเคเรียจะย้ายออกไปแล้วนะ มันน่าให้สัมภาษณ์แบบนี้ครับ เรายื่นข้อเสนอก้อนใหญ่ไปให้แมนยูและเกือบจะปิดดีลได้แล้วถึงอย่างนั้นการย้ายออกจากพรีเมียร์ลีกในเดือนมกราคมซึ่งมันแตกต่างจากตอนซัมเมอร์เขาก็อยากได้ค่าจ้างที่น่าพอใจแต่เป็นสิ่งที่เราให้ไม่ได้ และไม่อยากทำแบบนั้นมันยังไม่แฟร์ต่อนักเตะคนอื่นในทีมด้วยเพราะมันมีโครงสร้างค่าเหนื่อยอยู่ นอกจากนี้ครับมันน่ายืนยันว่าพวกเขาบรรลุข้อตกลงกับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ในการเซ็นสัญญากับอเดเยมี่แต่นักเตะไม่อยากจะย้ายมาร่วมทีมนะครับ เขาบอกว่า เรามีข้อตกลงกับดอร์ทมุนด์ในเบื้องต้นแล้วนะแต่นักเตะไม่แน่ใจและตัดสินใจที่จะไม่ย้ายมาร่วมทีมในตอนนี้ อันนี้คือสิ่งที่ทางด้านของโจวานนี่มาน่าครับผอ.กีฬาของนาโปลีได้ออกมาแจกแจง เหตุผลดีลการ์นาโชทำไมไม่มาที่นาโปลีทำไมไม่สำเร็จ เพราะว่าการ์นาโชเรียกค่าเหนื่อยสูงเกินไปนะครับ เกินกว่าที่ทางนาโปลีจะจ่ายไหวนะครับ สุดท้าย หมดสิทธิ์คำสร้อยนะครับหมดสิทธิ์คำสร้อยอยู่ท่าอยู่กับแมนยูต่อไปนะครับ มาดูแฮร์รี่เคนกันหน่อยครับแฮร์รี่เคนมีเงื่อนไขลับๆนะครับค่าฉีกสัญญาอาจจะลาเสือใต้บาเยิร์นในซัมเมอร์ก็ได้นะครับ มีรายงานข่าวจากสปอร์ตบิลครับได้รายงานบอกว่าทาง สัญญาของแฮร์รี่เคนนะครับกับบาเยิร์นนั้นน่ะ มันมีการสอดใส่เงื่อนไขซื้อขาดเอาไว้ทั้งสำหรับในปีนี้แล้วก็ปีหน้านะครับโอ้โหมีเงื่อนไขแบบนี้ขึ้นมา ปกติแล้วครับไบเยิร์นพยายามเลี่ยงการตกลงค่าฉีกสัญญาแต่เมื่อเร็วๆนี้การเจรจาสัญญาใหม่ของจามามูเซล่ากลายเป็นประเด็น เพราะเชื่อว่านักเตะอยากให้สอดค่าฉีกสัญญาหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าล้านยูโรเอาไว้ในสัญญาใหม่ด้วย รายงานจาก สปอร์ตบิล ก็บอกว่าทางแฮร์รี่เคนเนี่ยแท้จริงแล้วเนี่ยเขามีเงื่อนไขสำหรับการฉีกสัญญาสอดใส่เอาไว้ด้วยนะครับซึ่งทำให้นักเตะมีทางเลือกสำหรับอนาคตอยู่ในมือนะครับ เงื่อนไขสำหรับการฉีกสัญญาของแฮร์รี่เคนคือการที่เขาเนี่ยจะต้องแจ้งใช้เงื่อนไขนี้ในตลาดซื้อขายช่วงหน้าหนาว หรือค่อยย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์ซึ่งเขาไม่ได้ทำแบบนั้นในตลาดซื้อขายที่เพิ่งปิดไป หากแฮร์รี่เคนส่งสัญญาณจะย้ายออกจากไบเยิร์นในตลาดซื้อขายที่เพิ่งจบไปครับพอถึงช่วงซัมเมอร์เขาก็สามารถย้ายทีมได้ด้วยค่าตัวแปดสิบล้านยูโรเขามีเงื่อนไขนี้อยู่ เงื่อนไขนี้จะกลับมาอีกครั้งในปีหน้าครับซึ่งหากแฮร์รี่เคนแจ้งสโมสรในเดือนมกราคมสองพันยี่สิบหก ก็จะทำให้ค่าฉีกสัญญาเหลือหกสิบห้าล้านยูโร มีผลเมื่อถึงช่วงซัมเมอร์ถัดไปนะครับ ก็คือแจ้งย้ายตอนมกราเงี้ย ก็ซัมเมอร์สามารถย้ายได้เลยในค่าฉีกสัญญาที่ตามตกลงกันนะครับ พอถึงซัมเมอร์ปีหน้าแฮร์รี่เคนจะอายุครบสามสิบสามปีและจะเหลือสัญญาอีกเพียงแค่สิบสองเดือน ถึงไงก็ตามรายงานก็บอกว่าเคนไม่ได้คิดถึงเรื่องการย้ายออกจากไบเยิร์นเลยนับตั้งแต่ย้ายมาร่วมทีม เขามีความสุขกับไบเยิร์นและสบายใจกับการใช้ชีวิตในเยอรมนีตอนนี้แฮร์รี่เคนกำลังพาไบเยิร์นลุ้นแชมป์บุนเดสลีกานะครับหลังครองจ่าฝูงอยู่และนำหน้าไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นอยู่หกคะแนนนะครับผมก็ถือว่า น่าสนใจสำหรับแฮร์รี่เคนนะครับก็มีเงื่อนไขแบบนี้ในสัญญาเขาอยู่ด้วยนะครับมาดูข่าวสารของโดมินิกโซบอสไลกันหน่อยครับชอบปาเกต้ามากกว่าครับ ฉะนั้นของเจมี่คาราเกอร์ครับยอมรับไม่ปลื้มโดมินิกโซบอสไลครับเล่นเบอร์สิบนะครับ เจมี่คาราเกอร์กูรูคนดังยอมรับว่าเขาไม่ค่อยประทับใจกับผลงานของโซโบนะครับในการเล่นตำแหน่งเบอร์สิบให้กับลิเวอร์พูลสักเท่าไหร่ไม่ค่อยไม่ค่อย work อะไรเงี้ย โซบอสไลกลับมาทำผลงานโดดเด่นอีกครั้งในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมาครับยังไงก็ตามเนี่ยเจมี่คาราเกอร์มองว่าลูคัสปาเกต้า playmaker ของเวสต์แฮม น่าจะเหมาะกับบทบาทตัวปั้นเกมในทีมของอาร์เนสล็อตมากกว่านะครับ ฉะนั้นของ เจมี่คาราเกอร์บอกว่า ผมเป็นคนวิจารณ์ในเกมที่เวสต์แฮมแต่ผมก็ชอบดูปาเกต้าแล้วอุทานว่าโอ้ ทุกครั้งที่เขาเอาบอลลงด้วยอกหรือหัวไหล่โคตรสุดยอด ผมคิดจริงๆนะว่าลิเวอร์พูลน่าจะเซ็นเขาผมรู้ว่าซิตี้พยายามทำแต่ผมมองว่าเขาขาดความเป็นนักกีฬาอยู่บ้างและคิดว่านั่นคงจะทำให้ทีมใหญ่ๆไม่เซ็นสัญญากับเขาเพราะสิ่งที่เขาทำยามไม่มีบอลหรือเปล่า ผมคิดถึงลิเวอร์พูลเพราะผมไม่ใช่แฟนตัวยงของโซบอสไลสักเท่าไหร่แต่เขามีความเป็นนักกีฬาที่ยอดเยี่ยมเขาพูดถึงว่าเป็นเบอร์สิบของเรานี่แหละ คนพูดกันว่าเขาทำได้เยี่ยมมากตอนไม่มีบอลแต่ผมคิดนะว่าเขาคือเบอร์สิบแต่เขายิงไปแค่สามประตูเอง ผมทราบดีว่าเขาทำงานได้ยอดเยี่ยมให้กับทีมแต่สล็อตคงอยากได้โซบอสไลมากกว่าปาเกต้านั่นแหละก็ตามนั้นนะครับโอ้โหอันนี้คือสิ่งที่ทางด้านของ เจมี่คาราเกอร์ได้ออกมาเปิดใจนะครับผมไม่ปลื้มโซบอสไลเล่นเบอร์สิบสักเท่าไหร่ ชอบลูคัสปาเกต้ามากกว่านะครับ มาดูกันที่ข่าวสารของเทรนต์อาโนกันหน่อยครับอาร์เนสล็อต confirm ว่าเทรนต์อาโนหายไม่ทันในการรับมือกับสเปอร์ เกมคาราบาวครับรอบที่สองนะครับ ทางด้านของอาร์เนสล็อตครับกุนซือลิเวอร์พูลยืนยันแล้วว่าเทรนต์อาโนครับแบ็คขวาเท้าช่างทองจะพลาดลงสนามพบกับสเปอร์แน่ๆ ในศึกคาราบาวครับรอบรองชนะเลิศนัดที่สองวันพรุ่งนี้ครับ วันนี้เป็นนิวคาสเซิลเจออาร์นอลก่อน เทรนต์อาโนขอให้เปลี่ยนตัวออกจากสนามในเกมชนะบอร์นมัธ สองศูนย์ เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา รักษาตำแหน่งจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกไว้ได้เนาะ เมื่อมีรายงานล่าสุดครับบอกว่าอาการบาดเจ็บจะใช้เวลาพักไม่นานแต่สล็อตก็มองว่าเจ้าตัวไม่พร้อมสำหรับเกมที่แอนฟิลด์กลางสัปดาห์นี้ สล็อตพูดถึงเทรนต์อาโนบอกว่า เขาจะพลาดเกมวันพรุ่งนี้เราต้องมาดูกันว่าเขาจะสามารถลงเล่นในวันอาทิตย์ได้หรือเปล่าแต่เขาไม่พร้อมสำหรับวันพรุ่งนี้ที่เจอสเปอร์ ผมคิดว่าคุณเห็นได้ว่าเขาเดินออกจากสนามพร้อมอาการบาดเจ็บเล็กน้อยที่ขาซึ่งนั่นคือเหตุผลว่าทำไมเขาถึงพลาดเกมวันพรุ่งนี้ เทรนต์เนี่ยลงไปซ้อมในสนามพร้อมกับโค้ชเพื่อฟื้นฟูร่างกายแล้วต้องมาดูกันนะว่ามันต้องใช้เวลานานเท่าไหร่นะครับ อันนี้คือสิ่งที่ทางด้านของอาร์เนสล็อตครับได้ออกมา confirm ว่าเทรนต์อาโนหายไม่ทัน รับมือกับสเปอร์เกมนัดที่สองวันพรุ่งนี้ครับนะก็ตามนั้นเลยนะก็ต้องรอลุ้นเนาะ ฝากไว้ด้วยสำหรับรักล้นใจรางวัลล้นมือกับ U-Score สามหกห้า เอส ครับถ้าใครสนใจก็ไปร่วมลุ้นสนุกกันได้ แจก iPad เอ เอ็ม สอง ครับยี่สิบรางวัลแล้วก็ยังมีเงินรางวัล หนึ่งหมื่น บาทแล้วก็ สองหมื่น บาทด้วย กิจกรรมเริ่ม หนึ่งถึงยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นี้เท่านั้นถ้าใครสนใจนะครับ add ไลน์ไปได้เลยที่ แอท ยู สกอร์ สามหกห้า มีแอดด้วยนะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอบพระคุณมากครับที่รับฟังข่าวสารนะครับในรอบดึกๆแบบนี้ครับทุกท่านทุกคน ก็ถือว่าพักผ่อนกันให้เยอะๆนะครับหลับได้เงินหมื่นตื่นได้เงินแสนมีความสุขกับการใช้ชีวิตดูแลสุขภาพด้วย ผมก็อ่านข่าวไม่ค่อยเต็มร้อยเท่าไหร่ครับเจ็บคอนะครับ น่าจะโดนพิษของ พี เอ็ม สองจุดห้า เนาะโอ้โหไม่ได้เป็นหวัดอะไรนะครับแต่ เจ็บคอนะครับกลืนน้ำลายก็เจ็บ ก็กินน้ำร้อนเพื่อประทังอาการบรรเทานะครับ บรรเทาอาการไปแล้วก็กิน พวกยานะครับก็ลูกอมเขาเรียกว่าอะไรลูกอม ใช่มันชุ่มคอเนาะ ก็เพื่อจะรักษาคอครับตอนนี้ก็กลืนน้ำลายแล้วเจ็บถ้าใครมี เขาเรียกอะไรมีวิธีแก้ปัญหาเนี่ยวิธีแก้ไขให้มันหาย ก็สามารถคอมเมนต์มาบอกแอดมินได้นะครับเพราะว่า หาวิธีแล้วนะครับยังไม่ค่อยเท่าไหร่กลืนน้ำลายก็ยังเจ็บอยู่นะครับเนาะ ฝากด้วยนะครับถ้ามีวิธีก็แนะนำมาสำหรับ การดูแลรักษา ช่องคอครับให้หายกลับมาเป็นปกตินะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยน้ำเสียงก็ตามนี้เลยครับมันมันกระแทกเสียงเยอะไม่ได้ครับอ่ะอย่างเงี้ยไม่ค่อยได้ แต่ก็จะพยายาม กลับมาให้เร็วที่สุดนะครับ นะฮะมีวิธีบอกมาเลยพี่น้อง